สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็คลิปนี้นะครับมีเวลาว่างก็จะมาทำคลิปรีวิวนะครับ ทักทายแล้วก็แนะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง Saranrom Coin Channal ได้ทราบกันนะครับ ก็ เริ่มยังไงดี ก็แนะนำก่อนนะครับ วันนี้บันทึกคลิปอ่า วันนี้บันทึกคลิปวันที่สี่นะครับสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เผื่อว่าใครได้ดูคลิปในอนาคตนะครับ จะได้รู้ว่าข้อมูลของคลิปในวันนี้ <coughs> อยู่ประมาณช่วงวันที่สี่เมษายนนะครับ ราคาก็จะได้แบบ จะได้รู้นะครับว่าราคาช่วงวันที่สี่เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ช่องทางการติดต่อสำหรับท่านที่มีเหรียญต้องการจะขายนะครับ ก็ติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์แอดตรงนี้นะครับ คิว อาร์ คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ สแกน ท่านที่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ไลน์ ไอ ดี ไม่ได้อัปเดตนะครับ บางทีอาจจะติดต่อลำบากก็มาแอดไลน์ใหม่ก็ได้ดูคลิปปัจจุบันนะครับ คลิปนี้วันที่สี่นะครับ เดี๋ยวเผยแพร่วันนี้เลยนะครับ น่าจะช่วงสัก สิบ สิบโมงเช้านะครับ น่าจะได้เผยแพร่คลิปนี้นะครับ ก็ ช่องผมเป็นช่องที่ซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขาย นอกจากว่าเหรียญบางเหรียญที่ผมจะเก็บสะสม ผมก็ไม่ได้ขายจะเก็บนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับชุดเนี้ย เดี๋ยวผมจะจัดส่งวันนี้นะครับ วันที่สี่เมษายนนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเหรียญในกลุ่มไหนที่ พอขายได้หรือว่า ยังพอมีกระแสอยู่บ้างนะครับ เผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ มันมีเหรียญหลากหลายชนิดอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ราคาด้วยนะครับ ว่าผมอะ ขายออกเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ดูเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ผมทำคลิปอยากให้ได้ข้อมูลสูงสุดนะครับ ข้อมูลที่เป็นความจริงเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดในการดูคลิปนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ อันนี้ผมได้มาเมื่อวานนะครับ อันนี้ผมขายออกหมดเลยนะครับ เนี่ยเหรียญพวกนี้ราคาไม่สูงนะครับ ผมซื้อมาน่าจะเหรียญละสิบไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ เนี่ยเหรียญพวกนี้นะครับที่หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ เหรียญจะมีหลายประเภทนะครับ เหรียญนิกเกิลห้าบาท ตัวติดผลิตน้อย ถ้าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยราคาก็จะสูงนะครับ ราคาหลักร้อย แต่ว่าถ้าเหรียญแบบเนี้ย <coughs> ราคาหลักสิบแค่นั้นเองสิบกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมขายออกเหรียญละยี่สิบแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวส่งไป ชุดนี้ส่งไปโคราชนะครับ เนี่ยชุดนี้ส่งไปโคราช ผมผมปริ้นรายชื่อไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยชุดนี้เดี๋ยวส่งไปโคราชนะครับ เนี่ยวันนี้วันนี้ผมจะอ่ะรีวิวก่อนส่งนะครับ ชุดนี้ส่งไปโคราชนะครับ อ่าเหรียญละยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยที่ผมขายออกนะครับ นี่นะครับ ก็ ก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้ารับราคาได้ผมก็ซื้อ แต่ว่าช่วงเนี้ยเหรียญราคาไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคาไม่ค่อยดีจริงหรือเปล่านะครับ <coughs> อีกหนึ่งเหรียญ อันนี้ก็ได้มาเมื่อวานนะครับ <coughs> ห้าบาทสยามมินอันนี้ผมได้มาเมื่อวานเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมขายออกแล้วนะครับ มีมีลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ผมเหรียญเนี่ยจริงๆเลยอ่ะ <coughs> ที่ผมรับซื้ออยู่ที่ประมาณ เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ซื้อเข้านะครับห้าบาทสยามมินนะครับ ด้านหลังแบบนี้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เนี่ยด้านหลัง ด้านหลังเป็น ห้าธันวาสองห้าสองศูนย์นะครับ <coughs> ด้านหน้าต้องเป็นสยามมินนะครับ อันเนี้ยคือมีราคา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นแบบนี้นะครับห้าธันวาสองห้าสองศูนย์แล้วก็ด้านหน้าเป็นประเทศไทย อันนี้คือ ยังไม่มีราคาสูงนะครับ เหรียญที่รับซื้อก็คือสยามมินนะครับ ดูตรงนี้นะครับ สยามมินนะครับ เนี่ยซื้อรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา <coughs> ราคาเกินกำหนดสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ผมไปซื้อจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ การซื้อของผมอ่ะจะไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยประกาศรับซื้อในราคา ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครมีอยากจะขายผมก็ซื้อ แต่ว่าเหมือนบางกรณีอ่ะไม่มีของขายนะครับ แล้วก็รีบหาของให้ลูกค้า ก็ต้องยอมซื้อแพงจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ เหมือนเหรียญเนี่ย เหรียญเนี่ยผมซื้อมาพันร้อยนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานพันร้อยนะครับ แล้วก็ <coughs> ผมขายออกไปในราคาเหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ผมได้กำไรสองร้อยบาทนะครับ ซึ่งเป็นกำไรค่าที่ผม ไปเสาะหานะครับ เป็นเหมือนกับกำไรค่าวิชาชีพ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าการซื้อขายในกลุ่มอ่ะ บางครั้งมันก็ต้องแย่งชิงนะครับ มีพ่อค้าลงขายถูกๆ ใครไวใครได้นะครับ แต่ก็มีความเสี่ยง เสี่ยงกับอะไร เสี่ยงกับการโดนโกง โอนเงินแล้วไม่ได้ของนะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ในกลุ่มซื้อขาย ใครได้สัมผัส ก็น่าจะพอรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่แบบ ไม่ค่อยชำนาญ ไม่มีประสบการณ์นะครับ <coughs> ก็อาจจะโดนโกงหน่อยนะครับ <laughs> ก็ก็มันต้องศึกษานะครับ ของแบบนี้มันต้องศึกษา อยากได้ของถูกมันต้องมีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับ อันนี้คือผมมาแนะนำให้กับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับ เรื่องที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงหมดนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปหลอก ผมไม่ได้แบบเอาความคิดเห็นส่วนตัวแบบ อย่างเดียวนะครับ ผมอะมีข้อมูลนะครับ ประสบการณ์จริง เรื่องจริงในกลุ่มซื้อขาย กลุ่มซื้อขายมัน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 ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมนะครับ <laughs> ขอใช้คำว่าโหดเหี้ยมแล้วกันนะครับ มิจฉาชีพเยอะ โดนโกงกันเยอะนะครับ ใครไม่ทันก็โดนนะครับ โกงกันเป็นทีมงานก็มีนะครับ คนหนึ่งลงขายอีกคนหนึ่งดันราคานะครับ มันเป็นกระบวนการนะครับ เพราะว่า ในกลุ่มซื้อขาย Facebook อ่ะ ใครจะสร้าง user กี่ user กี่ ไอ ดี ก็ได้ คนหนึ่งเล่นสองเฟซสามเฟซก็ได้นะครับ ลงขายดันราคา โอ้แท้ครับ รับประกันส่งจริงนะครับ คือคนคนเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือแบบ มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ใครไม่ทัน ใครไม่มีประสบการณ์ ก็จะตกเป็นเหยื่อในการโดนหลอกนะครับ อันนี้คือผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผม ผมซื้อมาพันร้อยผมขายออก พันสาม ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลราคามันก็ ก็พอได้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เก่าเก็บ นี่นะครับ ขอบยังคมอยู่เลยนะครับ สียังสวยอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าวิชาชีพ ค่าเสี่ยงโดนหลอกในกลุ่มก็แล้วกันนะครับ ก็เหมือนบางเหรียญอ่ะกำไรก็หลักสิบ บางเหรียญกำไรก็หลักร้อย ซึ่งใครเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็น่าจะรู้ดีนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องผลกำไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือคือลูกค้าโอนเงินแล้วนะครับ อันนี้รอจัดส่งนะครับ ไม่ได้ส่งวันนี้เพราะว่า คุณพี่ท่านเนี่ย สั่งเหรียญซื้อเหรียญไว้หลายรายการนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยส่งครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ซื้อพันร้อยขายพันสามนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สยามมินอ่ะเคยเคยขึ้นไปถึง สองพัน สองพัน อ่า เกินพันห้านะครับ แต่ว่าด้วย อะไรหลายๆอย่างนะครับ ช่วงเวลาบางคนคิดว่าอย่ารีบขายราคาจะขึ้นไปอีก มันก็ใช้ได้กับเหรียญบางรุ่นนะครับ บางรุ่นไม่รีบขายราคาตก มันก็มีเยอะไปนะครับ มีคนบอกว่า ใครมีอย่ารีบขายนะครับ มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แล้วแต่เหรียญด้วย เหมือนเหรียญเนี่ย ถ้าใครรีบขายก่อนหน้าเนี่ย อาจจะขายได้ถึงพันห้าร้อยนะครับ <laughs> แต่ช่วงเนี้ย สวยๆแบบเนี้ยนี่นะครับ พันสามร้อยนะครับ ก็อยู่ที่มุมมองนะครับ อยู่ที่ตัวเหรียญด้วยนะครับ บางอย่าง รีบขายก็ก็ดี มันจะได้กำไร บางอย่าง ไม่ต้องรีบขาย ก็ได้กำไรนะครับ มันแล้วแต่เหรียญนะครับ มันไม่ใช่เป็นความคิดเป็นคำพูดที่ถูกต้องเสมอไปว่าใครมีอย่ารีบขาย อันนั้นคือมันไม่เสมอไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคนพูดไม่มีประสบการณ์ ไม่มีประสบการณ์ในการซื้อขายก็พูดได้นะครับ พูดแนะนำคนอื่นได้ แต่ว่าอาจจะ ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ผมพูดในมุมมองของพ่อค้านะครับ นี่นะครับ อันนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ที่ผมได้มาเมื่อวานก็ขายหมดแล้วนะครับ เป็นเหรียญเสียนตัวติดนะครับ เหมือนชุดเนี้ยค่อนข้างจะหายากนะครับ เนี่ยเหมือนเฉลี่ยเลยนะครับ ผมขาย ผมซื้อมาสิบเหรียญสองร้อยสามสิบนะครับผมขายเหมาชุดละสี่ร้อย อ่าผมจะได้กำไรแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ก็คือคนที่ซื้อไปก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับเพราะว่ามีเหรียญตัวติดอยู่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนเหรียญเนี่ยนะครับ เนี่ยเฉลี่ยแล้วผมขายเหรียญละสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมันได้หรือเปล่านะครับอันนี้ที่ผมขายออกนะครับเนี่ยอันนี้ก็กำไรแล้วครับอันนี้ขายสี่สิบก็ก็คือคนซื้อไปก็ได้กำไรแล้วครับตัวนี้ก็หายากนะครับ หกสิบ ปีสภาพัฒน์นะครับถ้าจำไม่ผิดผลิตหนึ่งล้านเหรียญนะครับหายากกว่าห้าสิบปีนะครับ ราชบัณฑิตนะครับราชบัณฑิตขายสี่สิบนะครับผมซื้อเข้าเหรียญละสามสิบ ซื้อปกตินะครับเนี่ย อันนี้ราคาโดยรวมนะครับออมสินก็สี่สิบนะครับชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเหรียญละสี่สิบหมดเลยนะครับอันนี้คือขายออกแล้วนะครับอันนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่าผมขายเหรียญยังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อ้างอิงกับ คนอื่นนะครับผมจะซื้อขายสไตล์ผมนะครับมีกำไรผมก็ขายนะครับผมไม่ได้อ้างอิงว่าเอ้ย ออมสินต้องขายเหรียญละแปดสิบนะไม่ใช่นะครับผมจะคิด กำไรแบบสไตล์ผมอะนะครับ อันนี้ช้างนะครับโรงพยาบาลกลางนะครับ <coughs> ราชบัณฑิตอีกหนึ่งเหรียญนะครับ <coughs> อันนี้เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ ภานุรังสีนะครับเจ้าฟ้าภานุรังสีกรมศิลป์ อันนี้อันนี้ก็ผลิตน้อยนะครับ คมนาคมนะครับเนี่ยเหมือนชุดเนี้ย ผมซื้อในกลุ่มซื้อขายได้ในราคาสองร้อย สองร้อยสามสิบอ่าสองร้อยสามสิบแล้วก็มีค่าส่งด้วยนะครับกำไรผมอยู่แค่ชุดเนี้ยผมขายผมได้กำไรร้อยกว่าบาทนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็โอเคนะครับการขายบางทีอ่ะเราขายแพงเกินมันก็ออกยากนะครับถ้าถ้าถ้าผมซื้อของมาในราคาแพงๆผมก็ต้องไปขายแพง ขายแพงแล้วผมก็ออกยากนะครับหลายท่านว่าเอ้ยทำไมซื้อถูกจังก็มันเป็นสไตล์นะครับบางอย่างก็ซื้อถูกบางอย่างก็ซื้อแพงนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือขายออกหมดแล้วนะครับอันนี้รีวิวให้ดูนะครับว่า ซื้อจริงขายจริงนะครับใครมีเหรียญผมก็ขายนะครับ มาดูอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้คือ อ่าคุณพี่ท่านหนึ่งจองไว้ไม่ใช่จองอ่ะซื้อไว้แล้วนะครับผมได้มา ก่อนหน้านี้ผมได้มา ลูกค้าของผมอ่ะ จะมีทั้ง โอนเงินแล้วก็ส่งเลยนะครับแล้วก็มีโอนเงินแล้วก็ฝากไว้ก่อนนะครับเหมือนสองเหรียญเนี่ยสามอ่าสิบปีสามหนึ่งแพ็คเขียวเนี่ยก็คือ ผมลงขายนะครับแล้วก็พี่ผมลงขายในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับแล้วก็มีพี่เขาซื้อไปนะครับอันนี้ก็คือโอนเงินเรียบร้อยแต่ว่าฝากไว้ก่อนนะครับรอหลายๆรายการแล้วค่อยส่งนะครับซึ่ง ถ้าผมซื้อไม่จริงขายไม่จริงนะครับจะไม่มีใครกล้าฝากของกับผมนะครับเหมือนเหรียญเนี่ย สองพัน สองพันห้าสิบ ที่ผมขายนะครับ เหรียญละ สองพัน สองพันห้าสิบ ที่ผมขายออกณช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าราคามันมันมีการ ปรับลดลงนะครับ มีบางคนบางท่านเคยคาดว่าจะไปถึง สองพันห้าร้อย แต่ว่าไปไม่ถึงนะครับ ยังไปไม่ถึงณช่วงเวลานี้นะครับ เคยขายออกได้ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย แต่ว่าราคามันก็กลับลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพัน ต้นๆนะครับ นี่นะครับ สิบ บาทปีสามหนึ่งแพ็คเขียวนะครับ อันนี้ผมขาย สองพัน สองพันห้าสิบ นะครับ เหรียญละนะครับ แล้วก็ผมซื้อเข้าช่วงเดือนนี้ผมจะซื้อเข้าได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เหรียญละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่ผมซื้อเข้า ผมอาจจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าผมได้ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครพอมีจะแบ่งปันได้ก็ก็ยินดีรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่ง คลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ เผื่อว่าหลายๆท่านที่ <coughs> ยังไม่มีแนวทางนะครับกำลังแบบหาทางไม่เจออยู่ อยากเล่นเหรียญอยากศึกษาอยากขายเหรียญแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับ เริ่มดูคลิปก่อนก็แล้วกัน ดูคลิปแล้วก็หาความรู้ แล้วก็ เก็บประสบการณ์ในการซื้อขายนะครับ ถ้าเราซื้อขายบ่อยๆ เราจะมีความชำนาญนะครับ แล้วก็มันจะไปได้เหมือนผมอะ่ะ ผมก็ แรกๆผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ผมก็รู้ว่าชอบเหรียญ ผมก็จะเก็บเนี่ย เริ่มแรกเลยผมเก็บเหรียญพวกนี้นะครับ ผมเก็บเหรียญวาระต่างๆ เพราะว่ามันหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มเล่นเหรียญที่มีราคาสูงขึ้นนะครับ เราก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ในการซื้อขาย ก็ ก็พอเอาตัวรอดได้นะครับสำหรับผม ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมเอาตัวรอดได้ ผมพอดูออกว่าใครขายจริง ใครซื้อจริง ใครเป็นโจร ใครหลอกลวงอะไรแบบนี้ ผมก็มีประสบการณ์ที่ผมพอเอาตัวรอดได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็คือก็คือเดี๋ยวส่งส่งวันนี้นะครับ ของคุณพี่ท่านนี้มี สิบ บาทปีสามหนึ่ง สองเหรียญนะครับ อันนี้ ลูกค้าประจำเลยนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมส่งไปสระบุรีนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ ของคุณพี่ท่านเนี่ยมีมีชุดนี้แล้วก็มี มีเหรียญอันนี้นะครับ แล้วก็มีชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมซื้อเท่าไหร่ผมขายเท่าไหร่นะครับ เนี่ยชุดเนี้ย ในถุงเนี่ยผมขายออกแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็มีลดนิดหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าซื้อกันประจำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาทที่ผมขายออก ราคาขายออกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พูดถึงราคาขายออกด้วยนะครับ ว่าได้อะไรไปบ้างนะครับเนี่ยแปดร้อยห้าสิบนะครับ ลดอีกห้าสิบชุดนี้น่าจะแปดร้อยนะครับ อยู่ที่คุยกันด้วยนะครับ ซื้อขายก็มีการต่อรองกันเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ชุดเนี้ย แปดร้อยนะครับ อันนี้สี่ร้อยอ่าอันนี้ปิดไปเมื่อคืนนะครับ ชุดเนี้ย พันสองนะครับพันสองอันนี้สี่ร้อยนะครับ แล้วมาดูชุดนี้แปดร้อยนะครับ ว่าพี่เขาได้อะไรจากผมไปบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้ สิบปีอ่าเหรียญห้าบาท ปีสามหนึ่ง สองเหรียญนะครับ นี่นะครับ ขายกันสี่สิบ หกสิบนะครับ เนี่ย ถ้าขายเองนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับ แต่ว่าผมขายออก สองเหรียญเนี่ยนะครับคือคือเหมาไปเลยในชุดนี้แปดร้อยนะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ สามหนึ่งนะครับสามหนึ่งจะหายากกว่าปีสามศูนย์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้เหรียญหนึ่งบาทอีกหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ เนี่ยเหรียญหนึ่งบาทอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ ปีห้าเจ็ดพระเศียรตรงนะครับเนี่ย <coughs> ชุดนี้ขายออกแปดร้อยเพื่อนๆว่าขายถูกหรือขายแพงนะครับ <laughs> ก็อยู่ที่มุมมองนะครับบางคนก็ว่าเอ้ยซื้อถูกขายแพงนะครับผมซื้อไม่ถูกนะครับ เหรียญนี้ผมได้กำไรประมาณสองร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเพราะว่าผมซื้ออยู่ประมาณห้าร้อย หกร้อยนะครับสำหรับ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ เนี่ยผมประกาศรับซื้อขั้นต่ำห้าร้อยนะครับซึ่ง มันอยู่ที่มุมมองนะครับอยู่ที่ความพอใจในการซื้อขายซึ่งผมพอใจในการรับซื้อราคาประมาณนี้ซึ่งโจทย์ของผมอ่ะผมจะขายเหรียญแปดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยผมจะขายประมาณนี้นะครับก็การซื้อของผมก็ราคาอาจจะไม่สูงเหมือนช่องอื่นๆแต่ก็คือเหมือนบางช่องเขาบอกว่าซื้อแพง นะครับ แต่ว่าติดต่อไม่ได้ พอคุยเข้าจริงๆขอต่อราคาขอลดราคานะครับทำคลิปเวอร์รับซื้อเวอร์ติดต่อไม่ได้ แล้วก็พอติดต่อได้ขอซื้อถูกๆนะครับ ผมพูดได้ยังไงผมคิดเองหรือเปล่าผมไม่ได้คิดเองนะครับ เอฟ ซี ที่จะส่งมาขายผมเขาบอกนะครับ <laughs> ผมอะคุยกับ คุยกับ เอฟ ซี ค่อนข้างจะเยอะนะครับบางคนก็ได้ซื้อบ้างไม่ได้ซื้อบ้างนะครับซึ่งซึ่งก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเกิดว่าของหรือเหรียญที่ เหรียญที่ผม มีแบบที่ผมรับซื้อผมก็รับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าราคาได้ผมก็ซื้อนะครับซึ่งหลายๆครั้งมันก็ซื้อกันบ่อยนะครับซึ่งซึ่งมันก็ซื้อจริงอะ่ะ แต่หลายๆท่านที่ไม่ได้สัมผัส ไม่เคยคุยไม่ได้อะไรก็โอ๊ยมันคงทำคลิปหลอกเหมือนช่องอื่นๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครจะคิดไม่ผิดนะครับแต่ว่าคิดอยู่ในหัวตัวเองอ่ะไม่ผิดแต่ถ้าท่านคิดออกมาแล้วท่านมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ซื้อไม่จริงทั้งๆที่ท่านยังไม่ได้ดูนะครับอันนั้นอ่ะมันเริ่มจะผิดแล้วนะครับเพราะว่าการคิดมันอยู่ในหัวไม่มีใครรู้ไม่ผิดนะครับแต่ว่าพอท่านคิด แล้วท่านมาแสดงออกพอการแสดงออกโดยการคอมเมนต์นั่นแหละครับ มันรู้เลยว่าตัวตนท่านเป็นยังไงนะครับไม่ได้สัมผัสไม่เคยคุยกับผม ไม่เคยส่งมาขายแล้วบอกว่าซื้อไม่จริงปั่นราคานะครับใครผิดใครถูก เด็กก็รู้นะครับเด็กก็พอรู้นะครับว่า คนที่ผิดอ่ะไม่ใช่ผมนะครับ <laughs> มันผิดที่ความคิดของท่านนะครับแล้วท่านมาคอมเมนต์แสดงตัวตนออกมาว่าท่านเป็นคนแบบนั้น ไม่รู้แล้วมากล่าวหาคนอื่นมันผิดนะครับช่องผมติดต่อได้นะครับบางท่านยกเว้นยกเว้นท่านที่ไปติดต่อไลน์ที่ผมไม่ได้ให้ไว้นะครับบางทีแอดไลน์แล้วมันไปขึ้นกับ อีกไลน์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นโทรศัพท์ ที่ผมให้ลูกผมเล่นนะครับแน่นอนลูกผมไม่ตอบไลน์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าแอดไลน์แล้วก็ไม่ไม่แน่ใจว่าท่านจะเพิ่มด้วยเบอร์โทรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไปเข้าเครื่อง ที่ลูกผมใช้งานอยู่นะครับลูกผมไม่ตอบไลน์ท่านแน่นอนนะครับผมถึงบอกว่า แอดไลน์นะครับให้ใช้เบอร์ที่ผมให้เท่านั้นนะครับ <laughs> บางคนส่งรูปมาเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งผมก็บอกแล้วนะครับกติกาก็คือกติกาส่งไปไลน์อื่นๆผมไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันเป็นไลน์ของลูกลูกผมใช้งานอยู่นะครับก็ <laughs> ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับแอดไลน์นี้นะครับที่ผมให้ไว้นะครับมีอยู่ สองสาม ไลน์อ่ะที่คุยกับผมได้นะครับ ก็ในในคลิปนี้ก็พูดแล้วพูดยาวเลยนะครับจะได้เข้าใจนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ อยู่ที่แปดร้อยนะครับเดี๋ยวส่งวันนี้นะครับส่งไปสระบุรีนะครับนี่ ที่สระบุรีก็ยอดเงินนะครับที่พี่เขาฝากไว้นะครับอันนี้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน กว่าบาทนะครับถ้าผมเป็นช่องที่ซื้อไม่จริงติดต่อไม่ได้นะครับคงไม่มี เอฟ ซี หรือลูกค้ากล้าฝากเงินที่เป็นแบบ ห้าพัน ครึ่งหมื่นไว้กับผมนะครับผมติดต่อได้นะครับทั้งช่องซื้อและช่องขาย นะครับเงินที่ท่านโอนมาให้ผมท่านได้รับของแน่นอนนะครับเหรียญที่ท่านส่งมาให้ผมท่านได้รับเงินแน่นอนนะครับช่องผมคือแบบตรงๆอยู่แล้วนะครับถึงจะเป็นช่องเล็กๆก็ตามนะครับอันนี้แล้วมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ได้อีกนะครับ อันนี้หลังไมค์นะครับมีน้องเขา ตามหานะครับเขาก็เขาก็สอบถามผมมานานแล้วว่ามีเหรียญแนวนี้หรือเปล่านะครับชุดนี้เก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับเนี่ยที่ผมแบ่งปันไปชุดนี้เก้าร้อยบาทเดี๋ยวดูนะครับเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทของน้องเขาชุดเนี้ยอันนี้ส่งไป <coughs> อันนี้จะส่งไปอุดรนะครับ อ่าอันนี้ชุดนี้เดี๋ยวส่งไปอุดรนะครับ อ่าส่งขายให้กับน้องเขาที่อุดรนะครับอันนี้อันนี้เตรียมจัดส่งนะครับมารีวิวก่อนส่งอันนี้คือปริ้นที่อยู่จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญชุดนี้เดี๋ยวส่งไปอุดรนะครับเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ น้องเขาขอเหรียญห้า ปีสามหนึ่งแล้วก็ปีสามศูนย์นะครับอย่างละสองเหรียญนะครับ นี่นะครับก็จัดตามงบนะครับ <laughs> จัดตามงบนะครับ นี่นะครับได้ได้ชุดนี้ไปไปหนึ่งไปไปด้วยนะครับสี่เหรียญ สามหนึ่ง สามหนึ่งหาค่อนข้างยากนะครับสามศูนย์ สองเหรียญสามหนึ่ง สองเหรียญนะครับแล้วก็ได้เหรียญนี้ไปอีกหนึ่งเหรียญนะครับ คือน้องเขาสั่งผมไว้นานแล้วนะครับ ได้เหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ สองห้าห้าเจ็ดนะครับ เนี่ยพระเศียรตรงนะครับ ผมซื้อเริ่มต้น ผมซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นปีห้าหกห้าเจ็ดน่ะผมซื้อห้าร้อย หกร้อยนะครับเพราะว่าผมจะขายออกในราคาเหรียญละแปดร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับผมจะขายเก้าร้อยก็ขายได้นะครับ ขายพันก็ขายได้แต่จะออกช้าสักหน่อยในกลุ่มซื้อขายอ่ะเขาขายกันอยู่ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับบางท่านที่ขายเก่งๆอาจจะขายพันกว่าบาทสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับแต่ว่า มันก็แล้วแต่นะครับอย่างที่บอกสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมเน้นซื้อเร็วขายเร็วนะครับผมอยากจะขายเร็วผมก็ต้องขายถูกนะครับเนี่ยเหรียญเนี่ย ผมซื้อไม่เกินหกร้อยนะครับผมขายไม่เกินแปดร้อย นี่นะครับ คนอื่นไม่รู้นะครับแต่คนที่ซื้อจากผมรู้ว่าผมขายราคานี้จริงๆนะครับนี่นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องให้คนทุกคนเชื่อนะครับ ให้ลูกค้าเชื่อก็พอแล้วนะครับนี่นะครับ ชุดนี้เก้าร้อยบาทนะครับแพงไหมครับ ก็อาจจะแพงสำหรับบางคนนะครับบางคนก็ อาจจะบอกว่ามีแบ่งผมอีกไหม <laughs> มีคนพร้อมจ่ายนะครับเนี่ยชุดแบบนี้นะครับ สามหนึ่งสองเหรียญสามหนึ่งก็หายากแล้วนะครับ เนี่ย ก็มันเป็นสไตล์นะครับสไตล์ของผมที่ผมซื้อขายแบบนี้แล้วก็ บางที เรา <coughs> การที่เราทำอะไรให้มันชัดเจนอ่ะอาจจะไม่โดนใจของใครหลายๆคนนะครับแต่ว่า มันเป็นตัวตนของเรานะครับเราไม่ต้องเฟกเราไม่ต้องเมคเราไม่ต้องทำแบบ ปลอมแปลงว่า เป็นคนดีเป็นคนซื้อเหรียญแพงไม่ใช่นะครับมันมีการทำตรงนี้มันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะครับแต่ว่าที่สำคัญมันคือ ผมพยายามเป็นตัวผมเองให้มากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าจะจะไปดูคลิปไปดูเหรียญจากช่องใหญ่ช่องดังนะครับเหรียญไหนช่องใหญ่ช่องดังรับซื้อผมไม่ได้รับซื้อตามช่องใหญ่ช่องดังทุกเหรียญนะครับผมรับซื้อตามกำลังที่ผมซื้อได้นะครับมันเป็นตัวตนของผมนะครับผมก็ทำอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลองลองดูนะครับ คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็เยอะนะครับอันนี้คือมันเป็นสัจธรรมของของมนุษย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันเป็นประโยชน์แค่ไหนนะครับอันนั้นคือคือคือความแบบ จุดสำคัญมากกว่านะครับคลิปที่ผมทำ มีประโยชน์หรือเปล่านะครับผมพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์นะครับออกมาถ่ายทอดออกมาสื่อสารนะครับถึงแม้ว่าหน้าปกคลิปอาจจะไม่ใช่แบบรับซื้อรับซื้อหลักแสนแต่ก็คือเนื้อหามัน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 ทุกคนเข้าถึงได้นะครับเหมือนเหรียญแบบเนี้ย ทุกคนเข้าถึงได้นะครับถ้าผมประกาศรับซื้อปีสองเก้ จะมีคนส่งมาขายผมไหมนะครับร้านใหญ่ร้านดัง ยังไม่เคยได้ซื้อเลยนะครับ จะมีคนส่งมาขายผมเหรอนะครับถ้าปีสองเก้านะครับผมก็ทำคลิปได้นะครับ ผมจะทำคลิปก็ได้รับซื้อ เรือหงส์แบบนี้นะครับเหรียญละ สามแสน แน่นอนไม่มีใครหาเจอแน่นอนนะครับผมก็ได้ยอดวิวไปนะครับอันนั้นก็คือแต่มันไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ <laughs> ก็ผมซื้อเหรียญย่อยๆแบบนี้แหละครับนี่แหละครับที่ สามารถส่งมาขายได้จริงๆนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับลองดูเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่อยากจะเริ่มอยากจะสร้างรายได้นะครับลองดูช่องผมเพราะว่า หลายๆท่านทำได้จริงนะครับ มี เอฟ ซี หลายๆท่านน่ะ ก็ได้ไอเดียได้สร้างรายได้จากคลิปของผมจากช่องที่ผมขายเหรียญหลายๆอย่างนะครับก็ลองลองดูนะครับข้อมูลที่ผมนำเสนอหลายๆท่านทำได้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่มันไม่ได้หายากนะครับเป็นเหรียญที่สามารถเข้าถึงได้นะครับเนี่ย ก็ลองพิจารณากันดูนะครับคลิปนี้น่าจะยาวสักหน่อยแต่ว่าพอดีมีเวลาว่างนะครับก็เลยมารีวิวให้ดูแล้วก็ มาถ่ายทอดนะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้แล้วก็มุมมองแนวทางในการแบบที่ท่านจะไปต่อนะครับเกี่ยวกับของสะสมพวกนี้นะครับเก็บก็ได้สะสมก็ได้นะครับหรือว่าสร้างรายได้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมก็สร้างรายได้จากเหรียญตรงนี้อยู่นะครับผม การันตีได้เลยนะครับว่าทำได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขายได้จริง นะครับขายได้จริงๆนะครับเพราะว่าผมก็ซื้อทุกวันนะครับก็คือไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มาทำคลิปหลอกนะครับคลิปผมอะ ยอดวิวไม่เยอะนะครับ ยอดวิวไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าหน้าปกคลิปผมก็ไม่ได้เวอร์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ได้ประโยชน์เยอะนะครับสำหรับท่านที่ดูนะครับผมคิดว่านะครับก็ลองดูนะครับได้ประโยชน์จริงๆนะครับทำได้จริงด้วยนะครับผมเน้นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ